เก้า
สวัสดีค่ะ
ป้อมมึงก็ใส่กับบักขามเอออีเออตัว
บ่ได้ลงคลิปโดนแล้ว มื้อนี้มากินข้าวเฮียนหมู่ค่ะ
ไปตากทิ้งเนี่ยตุ้มหนึ่งมันบ่สมจะตุ้ม
กินข้าวปลา
ตุ้มว่ากำมาบักไหล
นี่สมาชิกสมาชิกสมาชิกมื้อนี้รายงานตัวแน่หวัดดี
เมื่อน่ะต้มบักคัก บอกว่า
เอฟ ซี แน่จ้าหวัดดีค่ะ
กูลืมไปถุง
อีกที
เนี่ย
ผมเอาไอ้ต้นนั่นน่ะเมื่อนั้นมันยังต้มบักขามผมก็คิดว่ามันสิสมหรอก
ทีมงานเมาบ่ถอน
ทีมงานเมาบ่ถอนว่าซั่นเพิ่นว่า
อืมอืม
มิสนวน
วันนี้มากินข้าว
บ่ถอนมัน
จะฝัง
บ่ถอนบ่ถอนมันเลยเมาหล่นนอนเลย
อืมกับข้าว
อีหยังก็ป้อม
โอ้ยปะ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 มั้ง
มึงข้างหมอเห็นหยังหั่นน่ะ
อืมมันเสียงมาเหรอ
ต้มหยังก็
ข้าวกับข้าว
ต้มไข่
กูเลยซื้ออีฟังอ่ะ
มีแกง
เอากะอ้ายบอกให้มันซื้อมาให้
ดูเบิ่ง
โอ้ตายมึงดูดก่อน
บรรยากาศก็อยู่
ปุ่นเอา
ดูเดียว
ทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะนี่
นี่เอาเขา
บ้านสวนจ้าบ้านสวนมาเด้อจ้ากินข้าวเด
กินข้าวเด้ อพี่น้องทางคนแหละในช่องคุณ
้อผู้ใดเบิ่งก็ได้
อืม
อันนี้แม่เสี่ยวแม่เสี่ยวเสี่ยวเสียเสียเขียวนั่น
เขา
พูดเลย
อืม
เสียสม
โอ้
มีช่อง YouTube ได้
เอา
เดี๋ยวบังไฟก็คืน
กับข้าวกับข้าว
เดี๋ยวท้ายมันบนไฟอีก
ต้มปลาต้มปล
เอา
ว่ามันคือบังไฟกัน
า อ่ะกินก็น่าแซ่บบ่นั่นซิมซิมซิม
หุ่นไปซื้ออยู่หุ่น
ตำเขียด
ซิมน้ำบ่แสบได้ ต้องเอาหัวนี่
อืมใช่น่ะ
โอ้ยได้การอยู่ด้วยเดี๋ยวเรามันกำลังห่อนเดี๋ยว
มาเด้อจ้ากินข้าวเด้อ
เดี๋ยวว่า
มาเด้อกิน
เครียด
ปกติเฮ็ดแตาไฮ่
ข้าวพี่น้อง
มาเด้อครับมา
ตานา
เอฟ ซี
เด้อ
อ่าหมู่เจ้าเฮ็ดช่อง YouTube หมู่เจ้าก็สิได้มีรายได้ได้เอาบ่
เอา
เอาคนโด
อิสว่าไง
แต่ ปัญหาตุ้มเตียนตุ้มเตียนลังเนาะลงมัน
มัน บ่ต้องเฮ็ดหยังด่ากันนั่นโซมันจังอันได้
ลงหัดยูทูบลงลงมันหยังเขาก็กินเหล้าตลอดบ่มีคนไหวเขามีคนติดตามบ่ได้เงินอะไรหยัง
เห็นบ่สาวพรสาวพร อืม
เดี๋ยวก็เจ้าเต
เอาต้นมาบอกดิมันนั่นบอกต้นมาบอกอยู่
ว่าเดี๋ยวตอนนี้กันตอนนี้หาแต่ละ
ยังต้ม
บ่แม่นจงใส่ในนี่โลดอ้ายเอามานี่
เร็วเร็วมัน จกใส่หัน
เอาใส่ที่เขาก็ได้เดี๋ยวขอใส่ที่เขาก่อน
ต้มใส่
ต้มเต็มมา
มากินข้าวเด้อจ้าบ่ได้กินเหล้าเด้อกินข้าวกินข้าว
กินได้ใส่
หืม
อืมแซ่บ
หาตาใส่เนาะ
แหน่มีแต่แนวแซ่บๆตำเขียดแกงเห็ด
เดี๋ยวไปเอาอยู่เฮียน ที่หวาน
ต้มปลา
ยังแมงตับเต่า
แล้วจะเอาไปจมเหยาะมา
วันนี้กับโต
บ่ได้ไปถ่ายบรรยากาศจมเหยาะมาให้เบิ่ง
อีเต่าแม่
ฮะโอ้ยเต่าก็คือเต่าดิ
คือแซ่บพ่อใหญ่นี่กด
แมงตับเต่า
ยวดยวด
ภาษาโตซ้ำ
จางเราใส่ไป
<laughs>
แบบตัวนี้
ซ้ำนี่โป้
แซ่บบ่แซ่บบ่ผู้เฮ็ด
นี่เอาไข่มดแดงมาใส่
ให้กำลังใจผู้เฮ็ดแหน่
แซ่บอยู่
อืมปลาไหลตัวใหญ่เอียนตัวใหญ่
เอาซั้นก็สิกินข้าวเด้อจ้าซั้นก็เอาไว้แค่นี้เด้อมาเด้อจ้ากินข้าวขอบคุณเอฟ
จาง
ซี ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย